สถานการณ์การระบาดโรคฝีดาษวานรในประเทศไทยยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเริ่มพบผู้ป่วยในกลุ่มเยาวชนนะครับ ผู้ป่วยส่วนใหญ่นะครับติดเชื้อจากการมีเพศสัมพันธ์กับคนแปลกหน้า โดยที่ไม่ทราบประวัตินะครับและมีคู่นอนมากกว่าหนึ่งคนครับ โดยสถานการณ์การระบาดตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบรายงานผู้ป่วยจำนวน สามร้อยสิบหก ราย โดยพบผู้เสียชีวิตจำนวนหนึ่งราย เป็นผู้ป่วยภูมิคุ้มกันบกพร่องครับ กรมควบคุมโรคนะครับขอย้ำเตือนเยาวชนและกลุ่มชายรักชาย ให้งดการมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัย เช่น ไม่สัมผัสใกล้ชิดเนื้อแนบเนื้อ หรือกอดจูบกับคนที่ไม่รู้จักกันมาก่อนครับ เวลานี้นะครับ ประเทศไทยเริ่มแพร่ระบาดจากกลุ่มวัยทำงาน วัยรุ่น ไปสู่กลุ่มอายุน้อยครับ ได้แก่วัยเรียนครับ โดยสามารถสังเกตจากรอยโรคนะครับ หรืออาการที่แสดง และสังเกตจากผิวหนังของผู้นอนครับ ว่ามีผื่นแบน นูน ตุ่มน้ำใสหรือไม่ ตุ่มหนองและตกสะเก็ดนะครับ มักจะพบบริเวณอวัยวะเพศและรอบทวารหนักครับ และสังเกตบริเวณแขนขา ฝ่ามือ ฝ่าเท้า ลำตัวและศีรษะครับ หากสงสัยติดเชื้อฝีดาษวานรนะครับ ควรรีบไปพบแพทย์และแจ้งประวัติความเสี่ยง เพื่อประกอบการวินิจฉัยอาการของโรคครับ พร้อมกับแยกตัวออกมาจากสมาชิกในครอบครัว ที่พักหรือที่ทำงานครับ ไม่รับประทานหรือดื่มน้ำร่วมกับผู้อื่นครับ และควรสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดระยะเวลาป่วยครับ โดยสามารถติดตามข่าวสารดีๆได้ทุกช่องทางของกรมควบคุมโรคหรือโทรสายด่วน หนึ่งสี่สองสอง เพราะกรมควบคุมโรคห่วงใยอยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดี